ฤดูฝนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรทำการขุดกรุวัดมหาธาตุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่ามกลางความยากลำบาก ที่ระดับความลึก สิบเจ็ด เมตร ใต้องค์พระปราง เจ้าหน้าที่พบพระบรมสารีริกธาตุและเครื่องทองโบราณล้ำค่า ยังความปลื้มปิติแก่พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ข่าวการค้นพบกรุวัดมหาธาตุได้สร้างกระแสตื่นทองขึ้นอย่างกว้างขวาง ในปีถัดมาคือพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ก็เกิดข่าวใหญ่ขึ้นอีกครั้ง เมื่อคนร้ายราว ยี่สิบถึงสามสิบ คนได้ร่วมกันลักลอบขุดกรุวัดราชบูรณะ วัดสำคัญสมัยอยุธยาตอนต้นที่ตั้งอยู่ใกล้กับวัดมหาธาตุ ได้เครื่องทองและเพชรนิลจินดาไปมากมาย หลังเกิดเหตุไม่กี่วัน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามจับคนร้ายได้สองคน พร้อมของกลางเพียงส่วนหนึ่ง เพราะจากการสอบปากคำคาดว่าเครื่องทองที่คนร้ายได้ไป น่าจะมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม เมื่อกรมศิลปากรได้รับแจ้งจากตำรวจ จึงรุดไปยังกรุวัดราชบูรณะ ทำการเก็บเครื่องทองที่คนร้ายเหลือทิ้งไว้ และลงมือสำรวจกรุอย่างละเอียด พบว่าคนร้ายเจาะจากกลางพระปรางประธาน ทะลุลงไปชั้นที่หนึ่ง จากนั้นเจาะต่อลงไปชั้นที่สอง ซึ่งเป็นห้องที่บรรจุเครื่องทองจำนวนมาก เมื่อเจ้าหน้าที่ลองเจาะต่อไปอีก ก็พบกรุชั้นที่สามเป็นชั้นสุดท้าย มีสิ่งล้ำค่า คือเจดีย์จำลองทำด้วยทองคำ คาดว่าภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรเครื่องทองที่พบ ครั้งประวัติศาสตร์ และมีพระราชดำรัสว่าควรสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นในพื้นที่ เพื่อเก็บรักษาเครื่องทองดังกล่าว นอกจากนี้ยังพระราชทานคำแนะนำให้ใช้น้ำยากัดสนิมเพื่อถอดพระแสงขรรค์ที่พบจากกรุ ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริที่ทำให้เกิดการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในงานอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานอย่างเป็นระบบในเวลาต่อมา กระทั่งปัจจุบันไทยเป็นศูนย์ฝึกอบรมนักอนุรักษ์ชั้นแนวหน้าของเอเชียอาคเนย์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาได้เงินค่าก่อสร้างจากการบริจาคโดยผู้ที่บริจาคได้รับพระพิมพ์ที่พบในกรุวัดราชบูรณะเป็นของสมนาคุณ เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิด และมีพระราชดำรัสสำคัญตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าคิดมานานแล้วว่า โบราณวัตถุและศิลปวัตถุของท้องถิ่นใด ก็ควรจะเก็บรักษาและตั้งแสดงไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติของจังหวัดนั้นๆข้าพเจ้าพอใจ ที่กระทรวงศึกษาธิการและกรมศิลปากรเห็นพ้องด้วย และทำได้สำเร็จเป็นแห่งแรกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้ เจ้าสามพระยาจึงนับเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่มีการจัดแสดงโบราณวัตถุตามหลักวิชาพิพิธภัณฑ์วิทยาแห่งแรกของประเทศ และส่งผลให้เกิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในจังหวัดอื่นๆตามมาทั่วประเทศดังเช่นที่ปรากฏในปัจจุบัน นอกจากนี้การดำเนินงานทางโบราณคดีที่กรุวัดราชบูรณะยิ่งเป็นแรงผลักสำคัญที่ทำให้เกิดพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่ ซึ่งเป็นกฎหมายปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมของชาติฉบับสำคัญ และทำให้เกิดความเข้าใจใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องราวในสมัยอยุธยาตอนต้น ซึ่งนับเป็นคุณประโยชน์อย่างมากต่อประวัติศาสตร์ชาติไทย
การค้นพบเครื่องทอง เมื่อเดือนกันยา สองพันห้าร้อย ในกรุปรางวัดราชบูรณะนะมันสำคัญมากๆเป็นครั้งสำคัญที่สุดในการศึกษาศิลปะอยุธยา ของพศนั้นเลยก็ได้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เรา ไม่ได้รู้จัก กันอย่างแท้จริงว่า รูปร่างหน้าตาของงานช่างสมัยอยุธยา ตอนต้นเนี่ยมันเป็นยังไง
ที่น่าสนใจคือโบราณวัตถุที่พบนั้นหลายชิ้นสะท้อนถึงความสัมพันธ์ของกรุงศรีอยุธยาในยุคต้นกับดินแดนอื่นๆ
ในจิตรกรรมฝาผนัง ก็มีรูปของพระพุทธรูปลีลา ซึ่งเราก็ทราบกันดีแล้วว่าพระพุทธรูปลีลานั้นนี่มันเป็นพระอิริยาบถของพระพุทธเจ้าเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะ ที่นิยมทำกัน ในศิลปะสุโขทัย นอกจากที่ปรากฏในจิตรกรรมฝาผนังแล้วเนี่ยยังปรากฏในรูปแบบของพระพิมพ์ เป็นพระพิมพ์ดีบุกนะฮะเป็นรูปพระลีลาซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงการเกี่ยวข้องกับสุโขทัยแล้ว
ส่วนความสัมพันธ์กับชาวจีนนั้นก็มีหลักฐานปรากฏทั้งจากภาพจิตรกรรมฝาผนังและพระพิมพ์ที่พบภายในกรุ
ด้านหลังของพระพิมพ์ดีบุกเนี่ยเป็นหลักฐานที่ชัดเจนมาก หลายองค์ เขียนเป็นตัวอักษรจีน มีเนื้อความเป็นทำนองว่าชาวจีนแซ่นั้นแซ่นี้ ได้ร่วมกันสร้าง โดยเสด็จพระราชกุศล
ด้านหลักฐานที่แสดงความสัมพันธ์กับชาวมุสลิมหรืออาหรับ นักโบราณคดีก็ได้พบเหรียญทองขนาดเล็กที่จารึกพระนามของกษัตริย์ว่าไซนุนอาบิดีน
พระนามของพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้เนี่ยนักวิชาการของกรมศิลปากร ได้สืบค้น ก็ได้ความว่า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ร่วมสมัยกับสมเด็จเจ้าสามพระยาที่สร้างวัดราชบูรณะนั่นท่านครองอยู่ที่แคว้นแคชเมียร์
โบราณวัตถุเหล่านี้ล้วนสะท้อนให้เห็นว่าความเป็นเมืองท่าค้าขายระดับนานาชาติของกรุงศรีอยุธยานั้น น่าจะปรากฏตั้งแต่เริ่มตั้งอาณาจักรแล้ว มิใช่เกิดขึ้นในภายหลังดังที่บางคนเข้าใจ เครื่องทองกรุวัดราชบูรณะที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยามีหลากหลายชนิดแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆคือ กลุ่มพระพุทธรูปและพระพิมพ์ กลุ่มเครื่องราชกกุธภัณฑ์ กลุ่มเครื่องราชูปโภค กลุ่มเครื่องทรงและถนิมพิมพาภรณ์ กลุ่มเครื่องอุทิศเครื่องราชบรรณาการ และจารึก นอกจากนี้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยายังจัดแสดงโบราณวัตถุอื่นๆในสมัยอยุธยา ที่สำคัญคือพระบรมสารีริกธาตุและของมีค่าจากวัดมหาธาตุ พระพุทธรูปจากวัดพระศรีสรรเพชญ พระพุทธรูปจากพระอุระและพระพาหาซ้ายของพระมงคลบพิตร ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ โบราณวัตถุล้ำค่าที่จัดแสดงทั้งจากกรุวัดราชบูรณะและจากแหล่งอื่นๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาล้วนเป็นเครื่องฉายภาพความยิ่งใหญ่ของราชธานีโบราณ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่ไม่เฉพาะแต่คนไทย หากเป็นของชนทุกชาติทุกภาษาในฐานะมรดกโลกทางวัฒนธรรม